มีเรื่องของผัวเมียละเหี่ยใจคู่หนึ่งมาเล่าให้ฟัง มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวเบื่อเมียมาก เมียไม่ทำอะไร วันๆเอาแต่กินแล้วก็นอน ไม่ดูแลบ้าน ไม่ดูแลสามี ปล่อยบ้านรกสกปรกยังกะรังหนู สามีคิดในใจ อยากจะฆ่าให้ตาย เบื่อมาก อยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุข แต่จะฆ่ายังไงอะ ถ้าฆ่ามันตาย เราก็ต้องติดคุก สามีก็เลยไปปรึกษาทนาย ทนายให้คำแนะนำว่า มีวิธีหนึ่ง ต้องข่มขืนให้ตาย แล้วเราจะไม่ต้องติดคุก ได้ยินตามนั้นสามีก็รีบกลับไปบ้าน เย็นนี้ต้องจัดการให้ตาย ตายแน่ ไม่รอดแน่ เมื่อกลับถึงบ้าน สามีก็เริ่มปฏิบัติภารกิจ ข่มขืนเมีย ข่มขืนแล้ว ข่มขืนอีก แล้วก็ข่มขืนอีก ตายแน่ สามีข่มขืนภรรยาจนตัวเองเหนื่อยมาก แล้วก็เผลอหลับไป พอตื่นเช้ามา สามีก็ต้องตกใจ บ้านช่องสะอาดสะอ้าน อาหารวางเต็มโต๊ะ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ภรรยายิ้ม แล้วก็ตอบอย่างสบายใจ ถ้าใครทำดีกับเรา เราก็ต้องทำดีตอบสิ รู้หรือยังคะคุณสามี เย็นนี้กลับไปบ้านต้องทำอะไร